สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวง ดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนาราศีของชาวราศีสิงห์ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายลัคนาราศีในวันที่ 17 มีนาคม สำหรับชาวราศีสิงห์แล้วคือการย้ายจากภพปุตตะไปยังภพอริครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะมีตำแหน่งเป็นนิจครับ ซึ่งแปลว่าด้อยและค่อนข้างที่จะไม่โดดเด่นสักเท่าใดสำหรับชาวราศีสิงห์ครับ และยังตกอยู่ในภพอริอีกด้วย ดังนั้นในระยะเวลา 4 เดือนที่ดาวพฤหัสบดีของชาวราศีสิงห์นั้น สถิตอยู่ในราศีมังกรซึ่งเป็นภพอริอาจจะไม่เกิดผลดีสักเท่าใดครับ ในระยะเวลา 4 เดือนหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้าย ชาวราศีสิงห์ท่านอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการงานครับ โดยเฉพาะท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อาจารย์แนะนำว่ามิควรที่จะลงทุนเพิ่มหรือลงทุนในกิจการของท่านที่มากเกินไปนะครับ เพราะในช่วงระยะเวลานี้ ผลประกอบการของท่านอาจจะไม่ดีสำหรับผู้ที่ทำงานรับเงินเดือนหรือเป็นข้าราชการนะครับ ในช่วงนี้อาจจะมีอาการหงุดหงิด หรือได้รับการกดดันเกี่ยวกับเรื่องการงานครับ แต่มันเป็นเพียงระยะเวลาแค่ 4 เดือนเท่านั้น ในมุมนี้อาจจะผ่านไปถึงเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ด้วย ดังนั้นควรที่จะระมัดระวังและวางแผนในการใช้เงินให้เป็นอย่างดีนะครับ ในด้านสุขภาพของชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่มุมนี้ อาจจะมีอาการเจ็บป่วยบ่อยครั้งขึ้น หรืออาจจะมีอาการป่วยของคนในเครือญาติที่ค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งขึ้นเช่นกันครับ แต่อย่างไรก็ไม่ต้องกังวล เพราะดาวเสาร์ก็ยังตกอริด้วย ดังนั้นความโชคร้ายหรือสิ่งที่ท่านประเมินว่าอาจจะเกิดความร้ายแรง ก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดแน่นอนครับ เพราะเสาร์มาอยู่มุมนี้ไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับชาวราศีสิงห์ ดังนั้นในช่วง 4 เดือนที่ดาวพฤหัสบดีอยู่มุมนี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียเสมอไปนะครับ เพราะการดูดวง การทำนายดวง จะต้องใช้ดาวอีกหลายดวงในเป็นองค์ประกอบครับ อย่างไรก็ดี ดาวพระราหูของชาวราศีสิงห์นั้นยังอยู่ในมุมลาภะ อาจารย์ว่าอาจจะช่วยได้ พอสมควรเลยทีเดียว รวยๆปังๆทุกท่านครับ แฟนคลับชาวราศีสิงห์